ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กดเข้ามาดูวิดีโอนี้น่าจะมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันก็คือคนที่บ้านท่านเจ็บป่วยเขาก็อยากจะไปโรงพยาบาลไปคลินิกเพื่อไปฉีดยาให้น้ำเกลือเพราะว่ายาฉีดมันดีกว่ายาฉีดมันแรงกว่าฉีดแล้วดีขึ้นฉีดแล้วหายทันทีเลยแต่ยาฉีดมันดีกว่ายากินจริงๆหรือ ในคลิปนี้นะครับยากินผมจะหมายถึงยาที่รับประทานทางปากอย่างเช่น ยาเม็ดไม่ก็ยาน้ำแต่จะไม่รวมถึงยาที่ใช้สูดพ่นนะครับที่มันไปออกฤทธิ์ที่ปอดและยาฉีดผมก็จะหมายถึงยาฉีดที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อฉีดเข้าเส้นเลือดดำหรือว่าฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนัง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเวลาเรากินยายามันจะไปทางไหนบ้าง เวลาเรากินยาเข้าไปนะครับยาก็จะผ่านหลอดอาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารของเราถ้าเป็นยาเม็ดมันก็จะต้องแตกตัวถ้าเป็นยาแคปซูลมันก็จะต้องละลายเพื่อปลดปล่อยยาออกมาและยาเรานะครับก็จะโดนกรดในกระเพาะอาหารย่อยซึ่งเราจะเสียยาไปบางส่วนหลังจากนั้นมันก็จะถูกส่งไปที่ลำไส้เล็กแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็ก พอเข้าลำไส้เล็กยาจะยังไม่ออกฤทธิ์ได้ทันทีนะครับยาจะถูกไปที่ตับ เพื่อไปกรองออกเราจะเรียกว่า first pass metabolism นะครับหรือว่าการ metabolism ครั้งแรกซึ่งยาจะสูญเสียไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในขั้นตอนนี้นะครับหลังจากมันผ่านการกรองที่ตับแล้วยาส่วนที่เหลือก็จะเข้าสู่กระแสเลือดได้ แต่พอเข้าสู่กระแสเลือดมันก็ยังออกฤทธิ์ไม่ได้ทันทีนะครับเพราะว่ามันจะต้องจับกับอัลบูมินในเลือดก่อนซึ่งมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับยาที่จับกับอัลบูมินก็จะออกฤทธิ์ไม่ได้ส่วนยาที่เหลือก็จะสามารถออกฤทธิ์ได้นะครับซึ่งยาบางชนิดนะครับก็จะมีการจับอัลบูมินที่สูงนะครับอย่างเช่นยาวอร์ฟารินนะครับซึ่งเป็นยาต้านเกล็ดเลือด ที่ใช้ในผู้ป่วยโรคหัวใจเต้นพริ้วอะไรแบบนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่าเรากินยาเข้าไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันผ่านกระเพาะอาหารอาจจะเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็กไปผ่านตับก็อาจจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจับกับอัลบูมินอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาออกฤทธิ์จริงๆอาจจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ได้นะครับจึงมีการเปรียบเทียบปริมาณยากินที่เข้าไปในกระแสเลือดได้เทียบกับปริมาณยาฉีดที่ฉีดเข้าไปนะครับอย่างเช่นว่ายากินเรากินไปร้อยเข้ากระแสเลือดได้จริงๆห้าแต่ยาฉีด ฉีดไปร้อยเข้ากระแสเลือดได้จริงๆก็คือร้อยนะครับเราจะเรียกค่านี้ว่าค่า bioavailability นะครับซึ่งหมายความว่ายากินที่เรากินเข้าไปมันออกฤทธิ์ได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยาฉีดที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหัวข้อที่ผมจะใช้เปรียบเทียบระหว่างยากินกับยาฉีดนะครับจะมีห้าหัวข้อดังนี้นะครับหนึ่งก็คือความเร็วในการออกฤทธิ์ สอง ความสะดวกในการใช้งาน สาม การเก็บรักษา สี่ ประสิทธิภาพ ห้า จะเป็นความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละหัวข้อให้ทุกคนฟังเลยข้อแรกนะครับก็คือความเร็วในการออกฤทธิ์เวลาเรากินยาเข้าไปอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับก็คือว่ายามันจะต้องผ่านกระเพาะผ่านการดูดซึมที่ลำไส้เล็กผ่านตับจับอัลบูมินยาที่เหลือจึงค่อยออกฤทธิ์ได้นะครับกระบวนการนี้ก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สามสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงถึงยาจะเริ่มออกฤทธิ์ได้นะครับแต่ถ้ายาฉีดเราก็จะฉีดเข้าเลือดดำโดยตรงเลยซึ่งยาจะสามารถออกฤทธิ์ได้ทันทีภายใน สามถึงห้า นาที หรือว่ายาบางตัวก็อาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากฉีดยาเข้าไปเลยนะครับ ดังนั้นความเร็วในการออกฤทธิ์ยาฉีดจึงชนะไปครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับก็คือความสะดวกในการใช้งาน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสองกรณีนะครับ กรณีแรกคนเป็นโรคเบาหวาน โรคเบาหวานคือโรคที่ร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ หรือว่าร่างกายดื้อต่ออินซูลิน ก็คือไม่ตอบสนองต่ออินซูลินนั่นเอง ดังนั้นวิธีการรักษาก็คือเราจะต้องเพิ่มปริมาณอินซูลินเข้าไปในเลือด หรือว่าให้ร่างกายตอบสนองกับอินซูลินได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งยาในช่วงแรกๆเลยจะเป็นยาที่เรียกว่ายากลิพิไซด์ที่มีฤทธิ์เพิ่มการหลั่งอินซูลินออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น แต่เมื่อเรากินยานี้เข้าไปนะครับ จนถึงระดับหนึ่งแล้ว ร่างกายอาจจะตอบสนองไม่ไหวแล้ว ร่างกายอาจจะไม่สามารถผลิตอินซูลินเพิ่มได้แล้ว วิธีต่อมาเราก็จะเปลี่ยนเป็นยากลุ่มอื่นนะครับ หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นยาฉีดได้เลย อย่างเช่นว่ายาฉีดเบาหวานก็จะเป็นการฉีดฮอร์โมนอินซูลินเข้าไปในร่างกายเราโดยตรง โดยผ่านชั้นใต้ผิวหนัง ซึ่งตอนเรากินยาก็จะเป็นการกินยาเพื่อให้ร่างกายสร้างอินซูลิน แต่พอร่างกายสร้างอินซูลินไม่ไหวแล้ว เราก็จะเป็นการฉีดอินซูลินเข้าไปโดยตรงเลย ซึ่งถ้าคนไข้ต้องฉีดยาอินซูลินนะครับ ก็จะต้องพกเข็ม สำลี แอลกอฮอล์ ตัวยาฉีดอินซูลิน ที่จะต้องแช่เย็นตลอดเวลาด้วยนะครับ มีความไม่สะดวกในการพกพาอย่างมาก เพราะว่าจะต้องพกของเป็นถุงๆเลย ซึ่งเมื่อเทียบกับยากินก็จะเป็นแผงเล็กๆ ยาฉีดเป็นถุงใหญ่ๆ แล้วก็ต้องแช่ตู้เย็นตลอดด้วย ในกรณีนี้ยากินก็จะมีความสะดวกในการใช้งานมากกว่า ต่อมาในกรณีที่สองนะครับ อย่างเช่นยาฆ่าเชื้อก็จะมียาชนิดหนึ่ง ชื่อว่าคลอกซาซิลินนะครับ ที่เป็นยาฉีด แต่ยากินก็จะเป็นไดคลอกซาซิลิน ซึ่งเป็นตัวยาเดียวกัน แต่ไดคลอกซาซิลินเป็นยากิน คลอกซาซิลินเป็นยาฉีด ซึ่งยาฉีดตัวนี้จะต้องฉีดทุกๆหกชั่วโมง และยากินก็จะต้องกินวันละสี่เวลาเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน ก็จะมีความสะดวกน้อยกว่ามากเลยในการใช้งาน ซึ่งต้องเอาน้ำเกลือมาละลายยาแล้วก็ผสมยาแล้วก็ดิบเข้าเส้นเลือด แต่เมื่อเทียบกับยากินก็สามารถแกะแผงแล้วก็กินได้เลยนะครับ จากสองกรณีนี้ก็จะเห็นว่ายากินมีความสะดวกในการใช้งานมากกว่า ยากินจึงชนะเรื่องความสะดวกไปครับ ต่อมาเรื่องการเก็บรักษายาฉีดส่วนมากนะครับก็จะสามารถเก็บในที่อุณหภูมิห้องได้เลย ก็หลีกเลี่ยงแสงหลีกเลี่ยงความร้อน แต่มันก็จะมียาฉีดบางชนิดที่จะต้องเก็บเป็นยาเย็น อย่างเช่นยาชื่อว่ายาออกเมนตินที่เป็นยาฆ่าเชื้อ ยาพวกนี้ก็จะต้องอยู่ในความเย็น สองถึงแปด องศา หรือว่าอยู่ในตู้เย็นแบบนี้นะครับ แต่ยากินก็คือสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้องได้เลย แทบจะทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นยาที่เป็นยาเม็ดยาเหน็บ ยาเหน็บทวารยาเหน็บก้นแค่นั้นครับ ซึ่งผมไม่นับเป็นยากินอยู่แล้ว เมื่อดูจากตรงนี้แล้วจะเห็นว่ายากินจะเก็บง่ายกว่าเห็นๆเลย ยากินจึงชนะเรื่องการเก็บรักษาไปนะครับ เพราะว่าใช้เงื่อนไขในการดูแลน้อยกว่า ต่อมานะครับข้อสี่ก็คือประสิทธิภาพของยา ซึ่งคำว่าประสิทธิภาพมันอาจจะเป็นคำที่กว้างมากเลยนะครับ แต่ณที่นี้ผมจะดูว่ายาฆ่าเชื้อมันครอบคลุมเชื้อแกรมบวกแกรมลบ หรือว่าครอบคลุมเชื้อมากขนาดไหน แล้วก็ถ้าหากเป็นยาฉีดกับยากินที่เป็นยาตัวเดียวกัน แต่แค่ต่างรูปแบบกัน มันมีความแตกต่างในการรักษาไหมนะครับ เวลาเราจะดูว่ายาฆ่าเชื้อมันสามารถฆ่าเชื้อได้ดีขนาดไหน หรือว่า มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียขนาดไหน เราจะดูค่า เอ็ม ไอ ซี หรือว่าค่า เอ็ม บี ซี นะครับ ซึ่งค่า เอ็ม ไอ ซี จะย่อมาจาก Minimum Inhibitory Concentration นะครับ หรือว่าค่าความเข้มข้นของยาต่ำสุดที่จะสามารถยับยั้งเชื้อไม่ให้เจริญเติบโตได้ และค่า เอ็ม บี ซี นะครับก็คือ Minimum Bactericidal Concentration นะครับ หรือว่าค่าความเข้มข้นต่ำสุดที่ยาจะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ซึ่งในทางเภสัชกรรมนะครับ เราก็จะดูตัดกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือความเข้มข้นต่ำที่สุดที่สามารถลดการโตของเชื้อได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าความเข้มข้นต่ำที่สุดที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือว่าสองค่านี้ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ แปลว่ายามันค่อนข้างแรงค่อนข้างดีเลยทีเดียว ใช้น้อยแต่ออกฤทธิ์ได้เยอะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปกตรัมของยาหรือว่าการครอบคลุมเชื้อของยาก่อนนะครับ ในทางปฏิบัติยากินจะไม่ค่อยครอบคลุมเชื้อเท่าไหร่นะครับ ก็จะครอบคลุมเชื้อแกรมบวกบ้างแกรมลบบ้างนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในยาบางตัวนะครับ ส่วนมากยาที่จะครอบคลุมเชื้อจริงๆ ก็จะอยู่ในกลุ่มของยาฉีดมากกว่า สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือว่ายาฉีดมันจะครอบคลุมเชื้อมากกว่านะครับ แล้วก็ ยากินก็จะเป็นกลุ่มยาที่ อาจจะไม่ได้มี เอ็ม ไอ ซี หรือว่า เอ็ม บี ซี ที่ต่ำมากนะครับ เพราะว่า มันมีการใช้มานานแล้ว ยาพวกนี้ก็จะเกิดการเกิดเชื้อดื้อยาขึ้น ค่า เอ็ม ไอ ซี ค่า เอ็ม บี ซี ก็จะสูงขึ้น เพราะว่าเชื้อมันต่อสู้กับยาได้มากขึ้น ส่วนยาฉีดก็อาจจะเป็นกลุ่มใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นเอ่อ linezolid หรือว่า Augmentin นะครับ ก็คือยา amoxi ที่ผสมยาต้านตัวเชื้อดื้อยาไปอีกแบบนี้ ซึ่งยาพวกนี้ก็จะมีค่า เอ็ม ไอ ซี ค่า เอ็ม บี ซี ที่ต่ำลงมานะครับ ยายิ่งใช้น้อยๆ ยิ่งเข้าถึงยากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีค่า เอ็ม ไอ ซี ค่า เอ็ม บี ซี ที่ต่ำลงมา เพราะว่าเชื้อมันดื้อยาน้อยนะครับ มันไม่ค่อยมีคนได้ใช้ แล้วก็ในกรณีของยาชนิดเดียวกันที่มีทั้งฉีดทั้งกินนะครับ อย่างเช่น ยากันชัก เวลาเราฉีดปุ๊บ ยาก็จะออกฤทธิ์ได้เลยนะครับ คนไข้ก็จะหยุดชักทันทีอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นยากิน ยากินก็จะต้อง กินไปร้อยหนึ่งเข้าได้ห้านะครับ ถ้ามันอยากออกฤทธิ์อยู่ที่ยี่สิบ ก็คือว่าเราก็ต้องกินสี่ครั้งเพื่อให้มันออกฤทธิ์ถึงขั้นต่ำในการออกฤทธิ์มัน แล้วก็กินสี่ครั้งเราอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันจนกว่ายาจะออกฤทธิ์นะครับ ยาฉีดฉีดปุ๊บออกฤทธิ์เลย ส่วนยากินอาจจะต้องรอนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพของยายาฉีดก็อาจจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ถ้ามองในแง่ของการครอบคลุมเชื้อหรือว่าความเร็วในการออกฤทธิ์ที่ผมได้พูดในหัวข้อก่อนหน้านี้ไปนะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือยาโรคกระเพาะคนไข้ปวดท้องมาก หมอก็จะสั่งยาลดกรดในกระเพาะให้ทันทีเลย ซึ่งเป็นยาฉีด ถ้าเราไปกินมันอาจจะใช้เวลา สามถึงห้า วันกว่าจะออกฤทธิ์ สุดท้ายเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่องนี้ผมจะพูดสั้นๆ สมมติเหตุการณ์หนึ่งนะครับ สมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง มีประวัติแพ้ยา A เป็นแพ้แบบอนาไฟแล็กซิสหรือว่าแพ้แบบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ แล้วปรากฏว่าเขาได้รับยากิน ที่เขาแพ้ไป หมอก็อาจจะสั่งให้คนไข้อาเจียน หรือว่าล้างท้อง หรือว่าให้ activated charcoal หรือว่าให้ผงถ่านไปดูดซับยา เพื่อช่วยลดอาการแพ้ได้ หรือว่าช่วยป้องกันอาการแพ้ได้นะครับ แต่ถ้าคนไข้ได้ยาฉีดไป อันนี้ก็จะไม่สามารถป้องกันได้เลย เพราะว่าฉีดเข้าไปในเส้นเลือดแล้ว เราก็จะให้อาเจียนให้อ้วกไม่ได้ หรือว่าให้ถ่านเข้าไปไม่ได้ หรือว่าให้ฟอกเลือดก็ไม่ทันแล้วแบบนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะ ให้ยาแก้แพ้ให้สเตียรอยด์ไปเพื่อลดอาการแพ้แล้วก็คอยสังเกตอาการ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นยากินแล้วคนไข้ได้ยาที่แพ้ไปเราก็อาจจะแก้ไขได้ทัน แต่ถ้าเป็นยาฉีดมันก็อาจจะไม่ทันแล้วนะครับ มันก็อาจจะสายไปแล้ว ก็อาจจะต้อง รักษาตามขั้นตอนต่อไป สรุปตามหัวข้อที่ใช้เปรียบเทียบนะครับ ก็คือความเร็วในการออกฤทธิ์ก็คือ ยาฉีดออกฤทธิ์ได้เร็วกว่า ความสะดวกในการใช้งาน สะดวกในการพกพาก็คือยากินสะดวกมากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นแค่แผงนะครับ ไม่ต้องพกน้ำเกลือไม่ต้องพกยาฉีด แล้วก็ไม่ต้องดูแลยากด้วย การเก็บรักษายากินก็จะดูแลง่ายกว่านะครับ ก็คือเก็บในอุณหภูมิห้อง แล้วก็ไม่ต้องใช้ตู้เย็นด้วย ประสิทธิภาพก็คือ ยาฉีดนะครับ มันสามารถออกฤทธิ์ได้ครอบคลุมมากกว่า ถ้ามองโดยทั่วไป สุดท้ายเรื่องความปลอดภัยก็จะเป็นยากินเช่นกันนะครับ ถ้ามีการแพ้ยาขึ้นมา หรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา ก็อาจจะตามแก้ไขได้นะครับ แต่ยาฉีดก็อาจจะต้องรักษาไปข้างหน้าต่อไป สุดท้ายนะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้จะ เพื่อมาบอกว่ายากินหรือว่ายาฉีดมันดีกว่ากันนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของการทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ให้เป็นข้อพิจารณานะครับ ว่าเวลาไปโรงพยาบาลนะครับ บุคลากรแพทย์เภสัชพยาบาลเขาดูปัจจัยต่างๆอะไรนะครับ ในการสั่งยาให้คนไข้ ความสะดวก ความจำเป็น ความรวดเร็วในการออกฤทธิ์หรือว่ายาที่ต้องช่วยชีวิตคนไข้นะครับ ซึ่งมันจะใช้ปัจจัยเหล่านี้ในการเลือก ซึ่งหน้างานจริงๆก็จะมีข้อมูลมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เอาไปอ้างอิงทางวิชาการนะครับ ให้ฟังสนุกสนุกเพลินๆก็พอ เพราะว่าข้อมูลเชิงลึกกว่านี้จริงๆมันมีอีกมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบสาระดีๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุกการกดไลค์กดติดตามผมมีความหมายมากจริงๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ